สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่อง Peppaphingg ค่ะ วันนี้นะคะพิงก็จะไปทำบุญค่ะส่งท้ายปี สองพันสิบแปด นั่นเอง ก็ถ้าลงคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพิงก็จะไปทำบุญที่วัดป่าสว่างวีระวงศ์ค่ะ ทางมาพิบูลเลย ก็พิงซื้อพวกอาหารปลานะคะ หลังรถซื้อมาเยอะมาก ใหญ่มาก ก็ซื้อพวกปลาหอยแล้วก็เต่านะคะ เอามาปล่อยทำบุญวันหยุดปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะถึงวัดป่าสว่างวีระวงศ์แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ กล้องสั่นก็ขออภัยด้วย นี่นะคะ ก็มันทางเข้าแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ขี่ตรงมาเรื่อยๆ นี่ไงถึงแล้ว นี่ทางเข้าวัดก็จะเป็นอย่างนี้ จริงๆนะวัดนี้สวยมาก เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ นี่นะคะวัดสวยมาก เงียบสงบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเตรียมของนะคะ เอาของลงแล้วก็จะไปทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะคะมันจะมีเจ้าหมาจอมป่วนมาขอกินขนม แต่ไม่รู้ตอนนี้หมาพวกนี้ไปไหน แล้วก็มีที่ปล่อยปลาตรงนี้แหละ ปลาเยอะมาก ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ พิงก็ซื้ออาหารปลามานะคะ อันบิ๊กบิ๊กคัพ แล้วก็มีหอย เขาเรียกว่าหอยอะไร หอยขมเหรอ ใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะหอยขมนะคะ
ไหน
แล้วก็ปลาไหลห้าตัว ตัวเล็กที่มาปล่อยปลาไหลนะคะ เขาก็ให้โชคเรื่องการงานไหลลื่น เงินทองอะไรอย่างเงี้ย ไหลไหลเข้ามานะไม่ใช่ไหลออกไป <laughs> แล้วก็เต่า เต่าก็เรียกซับตะไคร้ ซับตะไคร้ใช่ไหม เรียกคนติดตามเข้ามาดู <laughs> อุ้ยมันขยับมาก มันอยากออกแล้ว เดี๋ยวเราต้องปล่อยอันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวโอเคพิงจะมาปล่อยหมดเลย โอเคค่ะ เราจะปล่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออธิษฐานก่อน นี่ค่ะ เริ่มจากเจ้าหอยก่อน ไปอยู่ในที่ดีๆนะ
อืม
ต่อไปนะคะ ปล่อยปลาไหล
อุ้ยถุง
เออ ต่อไปนะคะ มาปล่อยตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเจ้าเต่า อุ้ย โอ้บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเจ้าเต่า เต่าเซฮาย อร่อย มันกินได้ไหม
เดี๋ยวไปอีกเฮ้ย เฮ้ย
กินได้
ไหนไหน
มันคือขนมเอาแบบแพ็คแบบว่า เอาไปแจกเด็กน้อย อืม
เฮ้ย
กินให้หมดนะ กินให้หมดนะ เราจะลองดูค่ะว่ามีปลาไหม เอ้ยกอด ตรงนี้แหละ ปลาเยอะมาก
ตรงนี้แหละ ปลาเยอะมาก
ตืดตืด นี่ไง ปลาหายไปไหนหมด ตอนนี้นะคะก็มีปลาเห็นไหมได้ยินเสียงปะ มีปลาอยู่ อยู่ น่าจะอยู่เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันยังน่าจะแบบ กำลังเรียกพวกมากิน เพราะว่าผิงเอาให้น้อย เทไหม เทเหรอ
เราต้องเท
เราจะลองเท พร้อมกันยังคะ มาเรามานับพร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เทเลย เทสิ อืม อุ้ย
เทไป
ปลาหายไปไหนหมดค่ะ จะเปลี่ยนคลิปนะคะ ให้อาหารหมาแทนค่ะ ปลาหายหมดเลย ขอโทษนะคะที่ผิงแขนสั้นก็เลยขว้างไปได้ไม่ไกล แล้วตรงนี้มันเป็นแบบน้ำตื้นๆอ่ะ ปลาก็น่าจะมาไม่ค่อยถึง เพราะว่ามันตื้นเกินไป เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะ เราจะให้เจ้าหมา เพราะว่าหมาน่าจะกินดีอยู่ดี กินได้เยอะมากกว่า อันนี้ก็เป็นตอนพิเศษนะคะ ซึ่ง <laughs> ก็เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วค่ะ ซึ่งก็จะมาทำบุญนี่ เราจะมาให้อาหารปลากินอีกรอบนะคะ ก็ปีใหม่นะคะ ก็ผิงก็ต้องคู่กับขนมผิง เราจะไปทำบุญตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูเขาแก้วพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เขาบอกว่าที่นี่ปลาเยอะมาก ก็ใกล้บ้านผิงเลยก็จะมาทำใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ มีน้องหมามารอกินอาหารนะคะ แล้วก็เราแถมอีกก็คือน้องไก่ค่ะ จิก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  What? What the fuck? เดี๋ยวเราจะมาให้กันเลยนะคะ เพราะว่าเราได้อธิษฐานไปแล้ว ที่จริงอ่ะมันมีอาหารปลาขายด้วยนะ ขวดละสิบบาทเป็นขวดน้ำขนาดกลาง ขายอยู่ตรงมุมนู้นด้านบน ก็มาอุดหนุนได้แต่คือว่าพิงอยากให้เจ้าปลาได้กินเยอะๆก็เลยซื้อแบบแบบนี้มาเลย เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าปลาจะกินไหมเพราะว่ามันออกจะแข็งนิดนึงให้กันนะคะชิ้นหนึ่ง กิน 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 กินอยู่ แต่ว่ามันแข็งต้องหักครึ่งเหรอ อย่างเงี้ย เงียบไปไหน อุ๊ยมันกินแล้ว มันต้องกินชิ้นเล็กๆ มันกินได้นะ ลองชิมดูไปต่ออยู่นี่ อุ๊ย น้องเต่าหิว เฮ้ย มันกิน เฮ้ย ปลาจะแย่ง ปลาจะแย่งอาหารเต่านะ หายไปแล้ว มันกินอยู่ แต่ว่าให้มันอ่อนๆกว่านี้ก่อน มันโดนน้ำมันก็จะอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเทหมดเลย โอ้ยปลาดุกมันกินไปหมดเลย เฮ้ยมัน มันกินไปคำหนึ่งเลย ดูดูปลาดุกตัวเดี๋ยวเราจะพาไปดู พอดีว่ามันน่าจะแข็งเกินไปนะคะ <laughs> ก็เลยกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารปลาจริงๆมา ไปดูกันค่ะด้านบนเขามีขาย เลือกขวดยาวๆนะคะ เราจะเทพร้อมกันนะคะ พร้อมกับตากล้องเพราะว่าเรามือไม่พอหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ผิงก็ได้มาทำบุญปีใหม่แล้วด้วย แล้วก็ทำบุญก่อนปีใหม่ เราได้มาให้อาหารปลาก็รู้สึกว่าแบบสบายใจมากขึ้น ก็ผิงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อยากให้ผิงทำคลิปแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้านล่างด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผิงค่ะ บ๊ายบาย